สวัสดีครับ ผมหมิงนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง ทิ้งแท้งหนึ่งนะครับของ ออสเตรเลีย ชื่อเต็มเขาคือ Australian Strategic Policy Institute ตัวย่อก็คือ เอ เอส พี ไอ นะครับ ทาง เอ เอส พี ไอ เนี่ยได้ มีการลงบทความนะครับ ในเว็บไซต์ของ เขาเองนั่นแหละ ในวันที่ สอง มีนาคม ที่ผ่านมานะครับ เขาได้เผยแพร่ งานวิจัยชิ้นหนึ่งนะครับ ชื่อว่า The Global Race for Future Power แปลเป็นไทยนะครับประมาณว่า การแข่งขันระดับโลกเพื่ออำนาจในอนาคต ซึ่งมีเนื้อหาบางช่วงบางตอน ตามนี้นะครับ ประเทศประชาธิปไตยตะวันตก กำลังสูญเสียความสามารถในการแข่งขันทางเทคโนโลยีระดับโลก รวมถึงการแข่งขันเพื่อความก้าวหน้า ทางวิทยาศาสตร์และการวิจัย และความสามารถในการรักษาบุคลากรที่มีความสามารถ ทั่วโลก ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่จะสนับสนุน การพัฒนาและการควบคุม เทคโนโลยีที่สำคัญที่สุดของโลก รวมถึงเทคโนโลยี ที่ยังไม่เกิดขึ้น จีน กลายเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีสำคัญของโลกถึง สามสิบเจ็ด จาก สี่สิบสี่ สาขา เช่น การป้องกันประเทศ อวกาศ วิทยาการหุ่นยนต์ พลังงาน สิ่งแวดล้อม เทคโนโลยีชีวภาพ ปัญญาประดิษฐ์ วัสดุขั้นสูง และเทคโนโลยี ควอนตัม และในบางสาขา สถาบันวิจัยชั้นนำ สิบ อันดับแรกของโลกทั้งหมดตั้งอยู่ในประเทศจีน และที่ผ่านมา จีนมีจำนวนผลงานวิจัยมากกว่าประเทศอันดับสอง ก็คือสหรัฐถึง เก้า เท่า นอกจากนี้ยังพบว่า หนึ่งในห้าของงานวิจัยเหล่านี้เป็นผลงานของนักวิจัยจีน ที่สำเร็จการศึกษาระดับสูงจากประเทศ Five Eyes ก็คือ สหรัฐ อังกฤษ แคนาดา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ คำถามคือ แล้วทางออกคืออะไร ในบทความน่ะได้ให้ความเห็นไว้ว่า นี่เป็นการค้นพบ ที่เป็นสัญญาณปลุกให้ประเทศประชาธิปไตย ต้องเร่งยกระดับความสามารถทางเทคโนโลยีที่มีความสำคัญเชิงกลยุทธ์ รัฐบาลทั่วโลกควรทำงานร่วมกันพร้อมกับพัฒนาประเทศของตัวเองในเวลาเดียวกัน เพื่อไล่ตามจีนให้ทัน ในภาพใหญ่ก็คือ รัฐบาลต้องให้ความสำคัญกับศูนย์กลางนวัตกรรมทางเทคโนโลยี และการแข่งขันเชิงกลยุทธ์ของโลก ซึ่งก็คืออินโดแปซิฟิก ชัดเจนนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งของสงครามด้านกระบวนความคิด ซึ่งในภาษาจีนเรียกว่าเจิ้นจื้อจั่วจั่นสงครามด้านกระบวนความคิดส่วนใหญ่ก็จะมาในสองรูปแบบ ไม่ขู่คนอื่น ก็คือขู่พวกเดียวกันนั่นเอง ในบทความนี้ชัดเจนครับ ก็คือขู่พวกเดียวกัน ขู่ให้กลัวครับ กลัวแพ้ กลัวโดนแซง กลัวเสียเปรียบ หลายๆอย่าง และอะไรคือที่มาของความกลัว ชัดเจนครับ จีน แต่ไหนแต่ไรนะครับ พวกเราชาวเอเชีย หรือแม้แต่ในหลายทวีป เราจะคุ้นเคยกับการเป็นผู้ตามครับ ทุกด้านนะครับ การเมือง เศรษฐกิจ การทหาร เทคโนโลยีต่างๆ เวลาเราเห็นสหรัฐนะครับ มีความก้าวหน้าทางด้านโน้นด้านนี้นะครับ ด้านเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ ส่วนใหญ่เราก็จะว้าวครับ โอ้ สุดยอด เยี่ยมไปเลย วิธีที่เราคิดก็คือ ไปซื้อครับ ไปศึกษาความก้าวหน้าของเขา เพื่อเอามาใช้พัฒนาสังคมของเรา แต่สหรัฐ รวมถึงออสเตรเลีย เขาอาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้นครับ เขาคิดอีกอย่างหนึ่ง ไม่มีใคร ล้ำหน้าเขาไปแล้ว หรือกำลังจะล้ำหน้าเขา เขาคิดว่า เขาต้องหาวิธีตามให้ทันครับ ทุกรูปแบบ ที่เราเห็นเห็น ที่สหรัฐแบนชิป ให้จีน ที่สหรัฐสกัดกั้นหัวเว่ยจากจีน วิธีคิดก็คือ ห้ามไม่ให้ใครแซงครับ โดนแซงไม่ได้